สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ยังคงต้องติดตามปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาเพิ่มน้ำตามลำน้ำลุ่มน้ำต่างๆนะคะที่ภาคเหนือซึ่งมีฝนตกต่อเนื่องมานานนับเดือนตอนนี้ปริมาณน้ำสะสมก็ทำให้มีน้ำป่าน้ำท่วมขังเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่นะคะการบริหารจัดการน้ำถูกทำควบคู่กันไปกับการเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ ฝนที่ตกต่อเนื่องในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกทำให้น้ำป่าไหลลงมาที่ถนนซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่ออำเภอนครไทยกับอำเภอชาติตระการในตำบล บ้านพร้าวนะคะประชาชนต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำวังทองแม่น้ำชมพูและแม่น้ำยมระวังน้ำล้นตลิ่ง รวมไปถึงระบบไฟฟ้าภายในบ้านที่ระดับน้ำน่าจะท่วมถึงนะคะการตรวจสอบคันดินเพื่อเสริมความแข็งแรงในการป้องกันน้ำท่วมค่ะ สำหรับพื้นที่ปลูกข้าวนาปีที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วขอให้งดเพาะปลูกใหม่เนื่องจากมีความเสี่ยงที่น้ำจะไหลเข้ามาในพื้นที่ลุ่มต่ำได้อีกนะคะ ที่จังหวัดพิจิตรมีน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะบางจุดระดับน้ำสูงกว่า30เซนติเมตรรถขนาดเล็กสัญจรไม่ได้นะคะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพิจิตรเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ ที่นครสวรรค์หน่วยงานต่างๆหารือการจัดการน้ำนะคะเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีน้ำฝนมากไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้เบื้องต้นสั่งการให้ทุกอำเภอเร่งสำรวจพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากและจุดที่มีการก่อสร้างกีดขวางทางน้ำเพื่อเป็นการจัดการน้ำในพื้นที่นะคะโดยให้ไปสำรวจแหล่งเก็บน้ำที่เป็นพื้นที่เสี่ยงด้วยถ้ามีการระบายน้ำออกให้เหลือ60%ก็จะช่วยป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มได้ค่ะ